นักติฮะ
นะคะแหละ
พระ โอ้ย ถ้วยกินได้สะ
ลืม
สบายดีเด้อท่านผู้ชม ไปงานดองก็บ่ได้กินข้าวปุ้นพี่น้องกินข้าวกับลาบหมูแล้วก็พากันนั่งแล้วก็พากันมาพี่น้องแจกอันยำเบิดแล้วก็พากันมา
ถ้วยเจ้าต้องจัดเต็มแบบนี้อะ
เขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดซองเถื่อพี่น้องเอ้ยยำโอ้ยน้ำข้าวปุ้นสิไปตักเอาอยู่ก่อนเพราะว่าเอามาบ่อนเดียวกันพี่น้องเฮาขึ้นไปแบ่งเอาอยู่หานสีเขียวว่าเขาหลายคนก็เลยจริงๆมีแต่ซินกับน้องกระเช้าละกับบักดำเราบ่ได้เอาหลายเดี๋ยวอยู่วังจองสองจองพี่น้องนี่ก็ย่ำก็ห่อมาเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
คือบ่กินละย่ำนี่ร้อยสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้เราก็สิมากินข้าวปุ้น
แมวไก่ว่าแมว
ฝีมือ เม่ครัวบ้านปังพี่น้องจ้าเนาะแล้วก็ยำฝีมือบ่าวหมีน้องพวินก็มาแล้วก็
ยำนะ ยำนะฮะบตีแซ่
มาแล้วก็มากินข้าวนำเอื้อยเนาะกินข้าวปุ้นกินยำกินข้าวนำเอื้อยแล้วก็เมื่อมาแต่โรงเรียนมันเมื่อแต่เฮิงแหละบ่
อืมเดี๋ยวไปข้าวหนึ่งมันจะหมด
เอาพับลงให้แม่มันคือเมื่อฮะ
เจ้าก็ไปทามันตี
อ่ะมันว่าได้สันเมื่อมันบอกอยู่บ่
กะเมื่อเฮ้ย
กูเมื่อก็เด้อบ่
อืม
มาพี่น้อง
ทำนี้แม่
สองโลนะเอาลงเบอร์สองอยู่ในงานก็กินน้อยหนึ่งพี่น้องกินกับพี่นางเนาะไปฮอดแล้วก็หิวข้าวขึ้นไปโมบุญแล้วก็ลงมามาท่านผู้ชมแกงใส่กันยาวก่อนอันนี้คือกันแดดเนาะพี่น้องมีแต่ว่ายามหนาวก็เห็นใส่ยามร้อนก็เห็นใส่อันนี้คือกันแดดค่ะอืมเพราะว่าทางงานบ่มีแนวบ่มีแนวกันแดดได้พี่น้องต้องเอาเสื้อแขนยาวกันเนาะเราบ่กินน้ำแม่บ่
เอากินซองถ้วยพุ่นเด้อซองถ้วยกัน
เราสิไปขอเอาน้ำมันอีกน้ำมันเบิดยังเหลือหน่อยเดียว
เทื่อหนึ่งเฮากินแบบประมาณครึ่งถ้วยเทื่อที่สองเฮากินสามนี่ได้ไหมเฮายังกินได้แม่เฮาต้องกินสามจับอยู่เลยแม่เฮา
พอมึงไปไส พี่นางเพิ่นเตรียมให้พี่น้องกระปุ้นนะแม่นหยังดอกพี่นางเพิ่นเตรียมให้อันเอาเอาขึ้นรถบาวบอยค่ะบาวบอยแก่มาแล้วก็เฮาก็ขึ้นไปตักเอาเพิ่นว่าเพราะว่าเฮาขี่รถจักรไปผู้เดียวเด้พี่น้องเจ๊ดำก็ขี่ไปนำเขา มาละมาอุ้ยลอยไปเล่นน้ำบักไก่บ่ มานั่งก็เอาไก่ทองมานำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ในงานน่ะคนหลายอีกอย่างก็แม่มันซอยงานเขา ย้านมัน ไปสุที่สุแดนยันรถเหยียบพี่น้องเอ้ย หอบหลานมาอีกมื้อแลงพ่อสิมาเอาว่าซั่นมื้ออื่นเขาก็ใส่บาตร ใส่บาตรแล้วเขาก็คือสิมาหรือจั่งใดพี่น้องเอ้ยหรือว่าสิอยู่ เก็บกวาด เก็บของหรือจั่งใด โอ้ยน้ำก็เบิดพี่น้องเอ้ยสิแซ่บอยู่บ่ ส่งมาให้พ่อหน่อยหนึ่งค่ะ เอามาแล้วก็เพิ่นกินกันสามคนเช้านี่พี่น้องผู้วินกฐินแล้วก็พ่อเพิ่น สิกินเบิดบ่เด้ตาใหญ่กว่าท้อง กินได้บ่ค่อยหลายพี่น้องคุมื้อนี้เนาะ ท้องไส้บ่ดีเฒ่ามาเลย เฒ่ามาแล้ว <laughs> เฒ่าแก่แล้วหน้าเหี่ยวหนังยาน หูตาเสียก็บ่คือยังน้อย แค้น แค้น คำแรกก็แค้นเลย อืม แซ่บอยู่เด้ อ่าแม่ครัวบ้านปังพี่น้อง แซ่บ โอ้ยผมเอ้ยผม อืม ขึ้นมา
ไม่อิ่ม
อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ เอาหน้ามาให้ขอดูแค่นี้
เด้อน่ะ
ยืดบ่ถึง
ข้าว นี่เลย
หือ
ลากินแล้ว
เดี๋ยว เจ้าเป็นแนวกินน้ำเจ้า
ของทิพท้อง
ถามนะ
จอก
ของฝาก
โอ้ย
พอแม่ไปแล้วมันเมื่อหรือเปล่า
แค้น
บอกเอง
<coughs> ว่าให้อยู่เล่นเป็นหมู่เอื้อย อือหือ
จากมือแล้วอยากเมื่ออยากเมื่อเบิ่งข้อไข่ก็ไก่มัน
แซ่บพี่น้องแซ่บแน่เฮ้ย เพิ่นลืมเอาข้าวไปไล่น้ำเช้าเนี่ย ข้าวซืด เอาไปไล่น้ำหวยลืม หม้อหนึ่งไข่สงสัย
เอามะเขือคือใส่ใส่พริกลงไป
บางคนบอกว่ายาแก้ปวดใจ
โอ้ย
เตรียมน้ำให้หนึ่งหม้อพี่น้องแล้วก็ข้าวปุ้นทงหนึ่งทงหน่อยหนึ่งเนาะ แบตอยากเบิดบ่ ฝนตกแล้วก็แดด ดาด้า อาหารเช้าพอกับลูกพอกับลูกมื้อเช้านี่พี่น้อง กระถินต้มไข่สู่พ่อกิน อืมเกือบบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ฝีมือบ้านนั้นแม่ครัวบ้านปังก็พอกินอยู่เด้
A B C D E F G ก็ยัง
ยังไก่ป่ะ สาธุบุญนำผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะ ที่ซอยมาในงาน แจกข้าว แล้วก็งานศพปู่ไก่ทอง <coughs> อืมบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ยังบ่วงหนึ่ง กินยำต่อ กินกับไปแล้วคือว่าแน่นอึกนึกอึกนึก มันกินได้หลายบ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย สดยำก่อนจักบาท ประจำเดือนบ่มาพี่น้อง เมื่ออื่นจะสิตรวจ ว่าหันตรวจเบิดสามหลอด ประจำเดือนประมาณสามเดือนร้อยสิเอาอยู่น้อง ฮะ
เจ้าบ่เลี้ยง
บ่ให้บ่เลี้ยงแม่ไปให้ย่าเลี้ยง
บ่หาย
อ่ะมึงสิเลี้ยงบ่ซะ
เจ้าเลี้ยง
อืมเอ้อ สบายบ่แฮงสิมาหาเลี้ยงลูกน้อย
อืม
มันเป็นผลของการที่แบบ เฮาบ่เป็นเมนน่ะอาจก็สิแม่นพี่น้องตื่นมานะเฮาอยากอาเจียนพี่น้อง
เดี๋ยวเดินฉุกเดินแป๊บนึง
แล้วก็เมื่อย น้ำหนักลงสามโลเนาะ ถ้าให้ท้องน่ะบ่ท้องนะพี่น้องแต่ถ้าสิแตดเบิ่งซื่อ
โอ้ไม่นะ ตายแล้ว
ไปท้องนะพอแห้งเนาะพี่น้อง พี่น้องจะหัวควันเถาพอแห้ง เฮ้ยมากินยำ กินบ่
อุ้มหมดแดงเกิด
ฮะ ยิ้มนะ
A B C
ห้องเพิ่นกินแล้วก็ไป ไปธุระพี่น้อง เป็นหนี้ชาวเอื้อย ค่าเติมเน็ต
I T U
ไปแลกเงินกีบมาให้นาง
Y Z What ปืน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 
อืม พอละ น้ำข้าวปุ้นยังอยู่เด้อจงมาให้เนี่ย พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับติชมพี่น้องจ้า กราบขอบคุณหลายๆ